โอเคนะคะหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมานานนะครับทุกคน คือตอนนี้ผมตัดคลิปเสร็จแล้ว คือตอนนี้กำลังจะ export แต่ว่ามาอัดคลิปดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวตอน export ไปคอมกูร้องนะมันจริงไหม คือ export ไปนี่คอมน่าจะแบบพังนะ หมายถึงมันไม่ได้พังหรอกแต่ว่ามันมีเสียงรบกวนไง ผมก็เลยไม่อยากจะทำตอนนี้นะทุกคน ตอนแรกกะจะ export แล้วแต่ว่าเตรียมอัดคลิปแล้วไง ก็อัดก่อนแล้วกันนะ โอเคไปทุกคน ก็ตามที่บอกกันเลยนะครับ ไม่ใช่ตามที่บอกแหละ ก็ทุกคนก็คงรู้ดีอยู่แล้วนะว่าซีรีส์นี้เนี่ยเป็นมายังไง เป็นมานานขนาดไหนนะฮะ ทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าซีรีส์นี้นะฮะเราจะเล่นไปเรื่อยๆประมาณ100ซีรีส์จะบ้าหรือเปล่านะฮะไอ้ชาย โอเค ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์มินิเกมที่เล่นใน Hypixel CubeCraft หรือว่าBed War Bit อะไรแบบนี้นับเป็นหมดเลยนะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเล่นเป็น Lucky Block เพราะมันสนุกอะโอเค เฉลยก็ได้เพราะมันสนุกเว้ย โอเค คนไม่มาเล่นก็เปลี่ยนเซิร์ฟนะ เปลี่ยนล็อบบี้นะ คนไม่มาเล่นเลยว่ะ ไปล็อบบี้5ก็ได้ อ๋อ ก็คือมันจะรวมเลยใช่ไหม รวมล็อบบี้ทุกล็อบบี้ คนไม่ค่อยมาเล่นเลย อัดคลิปหน่อยพี่ พี่เอ้ย ทุกคนผมลองกด export ตอนนี้แม่มันต้อง lag มากอะทุกคน มันจะ lag เลยอะ ตอนที่ผมกดออกมันอาจจะ lag นิดนึง เพราะว่ามัน lag อยู่แล้วนะฮะ เวลาเรากดออกเกมอะมันจะ backspace แล้วมันก็ lag นะฮะ ผมก็เลยไปเช็คว่าคลิปผมอัดหรือยังอะไรแบบนี้ไง เพราะว่าผมเคยมีเคสหนึ่งอะทุกคน คือมันเป็นเคสที่แบบว่า รถปึ๊บปึ๊บโอเค มันเป็นเคสที่ มันน่าเวทนาจริงๆนะฮะ ใช้คำนี้เลยแล้วกันนะ คือมันเป็น เคสที่แบบลืมกดอัดคลิปอะทุกคน คนที่ทำช่องก็น่าจะรู้นะ คือ เวลาคนกดอัดคลิปมันเซ็งมากทุกคน คือมันเซ็งมากนะ แป๊บหนึ่ง เจ็บๆนิดนึงนะ เจ็บๆนิดนึง โอเคครับ สวย ผมเป็นคนชอบระเบิดอยู่แล้ว ชอบอะไรที่มันแบบตุ้มต้ามอะ you know ไอ้นั่นมันมาแล้วจ้า ได้เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ เดี๋ยวจัดให้แบบแจมๆ เดี๋ยวจัดให้แบบแจมๆ ก็จุดไปหนึ่งดอกจ้ะ ชายเอ้ย โอ้โห โอ้โห หนักหน่วงจริงๆ โอ้ อย่าตกนะ อย่าตกนะตุน ตกนี่ฮานะ โอเค โอ้โห ของ ทำไมมันช่างดีงามอะไรขนาดนี้ เก็บไปก่อนโอเค นี่มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊มปั๊มซมโบไป บับปึ๊บ โอเค ฟอสเส้นอีกแล้วเอามาทำมาเยอะแยะวะเนี่ย นะ โอ๊ย ตกตายโอเคขอบคุณครับ ไปเลยไหมไปเลย เอารออะไรเหรอพี่ชายเอ้ย เอาแซนต่อ โอ้โห ตกแบบกากากตกแบบกากากอ้าวมาเลยครับ มาอันนี้ดวงดีละ เริ่มเปิดมาก็ได้เล่นเลยโอเคมา ด่านนี้เราต้องรีบฟาร์มของก่อนคนอื่นนะเพราะว่าคนที่เล่นไม่เป็นเนี่ยเขาจะใช้ขิดที่มีดาบหินฟรีซึ่งเรามีโอกาสแพ้เพราะเราไม่ได้ดาบหินนะเราเป็นไอ้นี่เราเอาขิด เราเป็นขิดที่ขุดนะครับ โอเค ที่ขุดนะฮะโอ้ยอันนี้มาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย เวลาเรา grappling hook ไปมันก็จะเป็นมีระเบิดให้นะทุกคนมันจะมีระเบิดเวลาแบบตายหรือไม่ก็แบบใช้ grappling hook นะ อันนี้เหรอ ฟาร์มอาหารมาทำไมวะเนี่ยอาหารก็มีละ อาหารก็มีแล้วอาหารก็มีแล้ว โอเคทุกคนเรามี เย่ thank you thank you ตอนนี้เรามีแอปเปิลทองแล้วก็มีเป็นอาหารแล้วก็มี ไอ้เจ้ากระทานะ เราไปรีบไปขุดเลยดีกว่า ทองกินไปทอง กินไปทองรอ โอเค นี่ยังไม่มี thank you โห โห thank you เลยจ้ะอิตาลากิมัสเลยอิตาลากิมัสเลยโอ้โหเยอะของเยอะจริงอิตาลากิมัสโอเค เจ็บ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  stop can you stop okay stop stop okay ใครจะมาสู้ก็ดูดาบพี่ก่อนนะไอ้น้องเอ้ย มาใช่ไหม เอาแม่งเลยละกันนะแม่งเลยละกันนะ แม่งเลยละกันนะอุ้ยอุ้ยแม่ง เล่นเก่งไอ้สื่อแม่งคอมโบเก่ง โอ๊ย ยอมตกตายดีปะเนี่ย โอ้โหมันได้ เกาะมันได้ มันไปเอาเกาะเพชรมาจากที่ใดกันเนี่ยฮะ นี่มันไปเอาเกาะเพชรมาจากที่ไหนกันครับเนี่ย โอ้โหอย่างโหด ไอ้นั่นพี่บึงอย่างโหด อย่างโหดเลยครับ พี่บราวเอ้ย โหดให้มันน้อยๆหน่อยนะพี่บราวพี่บราวนี่ โหดน้อยๆหน่อยนะ อย่างโหดโอ้โห เกาะเพชรเกาะเพชรมันเอามาจากที่ใดกันเอามาจากที่ใดกันนะครับ โอ้โหใครเลือกเป็นเวลากลางคืนวะเนี่ย ใครเลือกเป็นเวลากลางคืนวะเนี่ย ใครการครับเนี่ย โอ้อันนี้ดีครับดีดี TNT ระเบิด โอ้โห Ender Pearl แล้วมันจะรู้หน้า รู้หน้าและรู้ใจขนาดนี้ ไปโอเค ใครอยากได้ระเบิดจริงจังบอก อยากได้เหรอเอาไป3อันดิครับพี่น้อง เอาไป3อันดีครับพี่น้อง นี่ก็ปาไปไม่ใช่ครับเราไม่ใช่สาย potion นะ โห มา ขอเกาะหน่อยไอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ใช้ pickaxe ตีเกาะเพชรเนี่ยนะ เกาะเพชรมาครับพุ่มมาครับบุ้ม โอเค ตายมึง มาก็มานะ มาก็มานะ จากนั้นก็ใช้ TNT combo ไป combo คอมบุดเข้าไปที่หน้าทีหนึ่งยังไงกันก็ไม่ยังไงกัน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 ยังไง ยังไงกันยังไงกัน ไปแล้วจ้ะพี่พี่พี่ครับพี่ครับพี่ พี่ครับ ผมไม่มีดาบนะคะพี่ ที่ขุดขอดาบหน่อยได้ไหมล่ะ อยากจะวิ่งเร็วความไวแสงไหมคะพี่ อะ วิ่งเร็วความไวแสงอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อยากตายหรออยากตายหรอ นี่มันก็มีดาบ กูไม่มีดาบเว้ยมึงอย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งไอ้สอง ไอ้สองเอ้ย มันจนมุมแล้วเว้ย รายการยังไง แสกหน้า แสกหน้าไปก่อนทีนึง การครับเนี่ยยังไงงงงงไปดิ งงครับงงครับพี่น้องงง งงยังไงยังไง ตกตายโอเค โอเค เฮ้ยมันจะมาแล้วว่ะ ไอ้ไฟ ไอ้เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายนี้เฟรนช์ฟรายนี้มันบวกอยู่มันจะตายแล้วเพื่อนตายแล้วครับตายแล้วพี่มึงเอาระเบิดไปกินซะไอ้น้อง แล้วก็หลบแล้วก็หลบไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง I don't know anything bro ไปไปไป อยู่ตรงนั้น มีตีนอยู่หนึ่งอัตราครับมีตีนอยู่หนึ่งอัตราบล็อกไว้ก่อนเลย ไปหยิบ ไปขุดขอดาบ ดาบไม่มีดาบพี่จริงเหรอ ทำแบบนี้ก็ไม่ได้นะพี่ จะไม่มีดาบให้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห ธนูระเบิด ขอดาบได้ไหมล่ะ ขอดาบได้ไหมล่ะ โอ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว เอาระเบิดไปซะ มาดิ ระเบิดของมึง ระเบิด เออ โอ้โห ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไง เผลอกด play again ไปแล้วด้วย โดนระเบิดระเบ้อไปดิ โอ้โห ไม่น่าเลยทุกคน โอ้โห ไม่น่าเลยว่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ได้ที่สองอ่ะ โอ้โห โอ้โห ได้ที่สอง ได้คะแนนมาแค่แบบ7คะแนนเนี่ยนะ เราเป้าหมายเป็นพันคะแนนนะเฮ้ย เอามา7คะแนนแบบนี้ก็ไม่ได้นะ ตอนนี้เรามีอยู่880 83 883คะแนน โอเค ตรงนั้นมีเพชรครับ ไม่ใช่ มีเหล็ก มีเหล็กด่วนๆขอบคุณเทล โอเค บึ้ม ไม่บึ้ม โอ้โห อาวุธ อาวุธ ซีเซอร์ไปแล้วกัน อ้าว ชนะด้วย โอเคครับ โอเคครับ ไม่ขุดอาหารนะ ไม่ขุดอาหารนะ หวังว่าเราจะไปเอาไอ้ดาบหน้าก็ได้ โอเค โอเค มาครับ พี่ครับ พี่ครับ พี่ ไปครับ บินไปกลางเลยนะ บินไปกลางเลยนะ ไม่รู้ว่าทันไหม รู้แค่ว่าเรามีเชลแวนนะ แบง โอเค ขุดขุดขุดรีบครับครับ รีบครับ ก่อนที่คนอื่นมันจะมาหลอยเรานะฮะ ก่อนที่คนอื่นมันจะมาหลอยเรานะฮะ สองด้าน โอ๊ย แม่งมาหลอยแล้วจ้ะ แม่งมาหลอยแล้วเหรอ โอ๊ย บางเขาที่หน้าทีหนึ่งยังไงกัน แตก โอ๊ย จะตาย จะตาย จะตายอยู่ แป๊บหนึ่ง Can you wait wait please โอเค โอเคครับ ดูเกาะพี่ก่อนนะไอ้น้อง นะ เกาะพี่ครบเซตขนาดนี้นะไอ้น้อง บางเขาที่หน้าทีหนึ่งบางเขาที่หน้า โอ้ what the fucking shit เฮ้ย เฮ้ย ได้ถามจริงดิ ถามจริงๆเหอะนะ ว่ามันจะตายกันแบบนี้ก็ไม่ได้นะเพื่อน ตกตายเพราะซอมบี้ โอ้โห แล้วเราจะเอาขิด pickaxe มาทำเพื่ออะไร ไป โอ้โห ได้ยา speed แบบ 300% นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้คนอื่นแบบ วิ่งตกใจ อาวุธใช่ไหมอาวุธขอบคุณครับ มาดิ มาดิเพื่อน มาดิพี่ครับ พี่ครับพี่ พี่ครับ ดูครับ ผมมีขวานนะครับ9 damage นะครับ เกรงใจหน่อยนะครับ ขวาน9 damage นะครับ ได้อะไรวะ ได้อะไรวะ ได้ของที่กากมากๆ ไปขุด diamond กันดีกว่า เบิงเบิงเขาให้เบิงเขาให้ไหมล่ะโอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ ของยังไม่พร้อมนะ ของยังไม่พร้อมนะ ขอร้อง ขอร้อง ขอร้องครับ อย่าเพิ่งมาครับ อย่าเพิ่งมา โอเค มาได้ครับ มาได้เลย ใครจะมาก็มานะฮะ แบบนี้ หน้าไหนจะมาก็มาได้นะฮะ ทอดปักไปหนึ่งอันแล้วกันนะ สว่างสวยแล้วก็ไปเลยแล้วกัน ไปบวกกับมัน เราต้องการเกราะนะฮะ ไปหวังว่ามันจะไม่มีธนูนะ ต้องรีบเล่นนะฮะ กับไอเกมแบบนี้สกายวอลโอ้โห มันโง่ละ โง่หรือโง่กัน โง่หรือโง่การ โง่หรือโง่การครับเนี่ย ไอหมาโง่ ตายไปแล้วก็มีธนู hook ครับ มีอะไรอีกไหมอะมี hook สองอัน โอเค แล้วทำไมมึงไม่ใช้วะ มึงโง่หรือโง่การครับเนี่ย ฮะ โง่หรือโง่การ โง่หรือโง่การ ไปครับ ขุดรัวๆนะฮะ เพชรเป็นของพี่ไอ้น้อง โง่เองนะ โง่เองนะ ไม่สนนะ ขุดหมดแล้วนะ หมดหรือยังวะ น่าจะหมดนะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เอามาให้หมด เราต้องการให้หมดนะ เอาให้หมดนะ นั่งขุด นั่งขุด น่าจะหมดแล้ว ครับตกคราฟมาซะ แล้วยังไงต่อ วางไป แล้วจากนั้นก็คราฟเป็นรองเท้า แล้วก็หมวกสินะอันนี้ทิ้งไป ใส่เข้ามา โอเค โอเค แล้วก็ขุดโต๊ะคราฟนิดนึง เดี๋ยวโต๊ะคราฟหมดแล้วซวย แล้วซวยจริง แป๊บนึงนะ มีเข็มทิศไหมอะโอเค grappling hook อีกอันนึงเหรอ ผมจำได้ว่ามันมีอีกที่หนึ่งใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ มันมีอีกที่หนึ่งดิ เออ มันอยู่อีกคนละฟากเลยนะ ไปแล้วเราก็ปิ้วที่สุด ตู่ว่าแล้วไอ้สองเอ้ย ผมว่าแล้ว โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เกือบชนะหลายรอบแต่ก็แพ้ โอเค เกือบชนะหลายรอบแต่ก็แพ้อยู่นะฮะ โอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าภายใน5วิมีคนมาดิวกับเรามีคนมาขอท้าสู้ก็คือเราจะต่อคลิปนะ ต่อคลิป แต่ถ้า อะไรโอเค แต่ว่านะทุกคนถ้ามีคนไม่มีถ้ามันไม่มีคนมาขอเราสู้เนี่ย เราก็ จะล้มเลิกนะฮะล้มเลิก แป๊บนึง เราจะมาสู้รอบหนึ่งดิ คือเวลาเรากดผิดอีกแล้วไม่ใช่ free for all เว้ยเราต้องการ เล่นเป็นดิวแล้วก็ มีไหมมีคนเล่นไหมหรือว่าไม่มีคนเล่นวันเนี้ย ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็ถ้าใครอยากให้เล่น Lucky Block Island กันอีกเช่นเคยเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ทุกคนอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็นะฮะอย่าลืมแค่นี้แหละไปแล้วทุกคนบายเจอกันคลิปหน้านะครับ ยาฮู ได้ไหมยาฮู ยาฮู ไป ขอฆ่าสักคนหนึ่งเถอะนะจะหนีไปไหนจ๊ะ จะหนีไปไหนจ๊ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับพี่ จะหนีไปไหนครับพี่เอ้ย โอ้ติดติดติดพี่ครับหยุดอยู่นิ่งๆนิดนึงนะ โดนไปหนึ่งดอกก่อนครับ โดนไปเหลือเลือดสี่เหลือเลือดสี่งั้นก็หวานหมูนะหวานหมูนะแบบเนี้ย วิ่งวิ่งดักหน้าปากซอยดักหน้าปากซอยแบบ300โอ้โหแหลก วิ่งแบบ300%นะฮะ แล้วก็บากก็ที่หน้าทีหนึ่งบากก็ที่หน้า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  ไอ้นี่ไม่ต้องเอาก่อนโอ้โหแม่ง ได้นะได้นะ มาครับมาจะหนีไปไหนจ๊ะ มาแล้วครับมาดิมาดิก็มาดิจะหนีไปไหนครับพี่จะหนีไปไหนครับพี่ ไม่มีใครตามหลังมานะ สวย เสร็จโจนะเสร็จโจนะ โจนะทำเป็นวิ่งวิ่งหลบอ๋อวิ่งหลบ โอ้ยนี่แม่ง เฮ้ยจะแพ้เหรอเนี่ยบีสนะ บีสจะแพ้วิสาดเหรอเฮ้ย เรากากขนาดนั้นเลยเหรอ ได้มาผมเริ่มจะแบบอารมณ์ร้อนละ เริ่มจะอารมณ์ร้อนเข้าให้ละ นะณจุดนี้ กระโดดก็ฟันสองทีสามทีไหมล่ะสี่อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่อ่ะห้าอ่ะหนึ่งโอ๊ยไอ้นี่แม่งเสือกอว่ะ โอ๊ยโอ๊ยหนีครับผมใครจะมาครับเนี่ย ไม่มีใครสู้กับใครทั้งสิ้น ต่างฝ่ายต่างก็อยู่นิ่งๆกัน ต่างฝ่ายต่างก็อยู่นิ่งๆกันแล้วยังไง มันยังไง แล้วมันยังไง ตีไปสองทียังไง ยังไงวิ่งไล่ครับ วิ่งไล่ผมแล้วผมก็วิ่งหนี จากนั้นนะ จากนั้นยังไงกันต่อผมก็ disconnect ไปแล้ว โอเค disconnect ไปแล้วครับผม bye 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 ไปแล้วครับ